บรรยากาศลอยกระทงพี่น้อง ลอยกระทงครับ บรรยากาศลอยกระทงครับ ลอยกระทงครับผม บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มีฮอดโคมพี่น้องเอ้ย โคม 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 มีไฟอ้อม อบต. บ้านหลวง บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 บรรยากาศพี่น้องเอ้ย พี่น้อง บรรยากาศลอยกระทง บรรยากาศลอยกระทงครับผม
ไฟมาบ่